สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้
มันเน่
ลิซ่า
ลิซ่า
จะพา
จับป้า
มาเต้น
จับเปิ้ล
เอาขนม
อัมเบอร์เกอร์
จากแม่
จับเป็น
วันนี้
มันนี่
วันศุกร์
มาชุก
เป็นวัน
จะ ดินดาน
ขนม
กามอน
ของลิซ่า
from ลิซ่า
ค่ะ พูดใหม่สิขนมใหม่สิขนม
Come on.
อืม ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย ร้องเพลงฮามาฮากิสิ พูดก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
ชื่อเซน
เด็กหญิง
ตะกิง
ลิซ่า
ลิซ่า
หนูอยากได้ขนมใช่ไหม
Yeah.
มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง รอแล้วค่ะ รอแล้ว มา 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 มาล้วง มาล้วงขนม ให้เราจุกขนมค่ะพี่น้อง มาค่ะ ศิลามากีนี่ มือศิลามากีนี่ศิลามากีนี่ หลับตาข้างเดียวว่าเป็นนะคะ โอ้โห อึกสี่อึกสี่ เอาอันนึง เอาอันเดียว เอามาอันเดียว
Tämä on tämä, kuka tämä on?
เอาอันเดียวค่ะ
Tämä on Lis, tämä on Lisa. Tämä on ystävät.
อือฮึเราบอกว่าหนึ่งให้เราอันหนึ่งให้มูสันค่ะ
Mä sain pää.
เอาถ้าหนูอยากได้หนูต้องเต้นอีกเอา เต้นเพลงอะไร <laughs> เต้นให้ดอกค่ะพี่น้อง <laughs> เราอยากได้ขนมเขามันน่ะมันน่ะ เอาร้องเพลงพร้อมเต้นพร้อม ท่านท่าน <laughs> เอาอีกหนึ่งอัน อะไรนะหวานใช่ไหม
Yeah.
กินดูสิ อร่อยไหมคะ พูดสิ หวานหรือเปรี้ยว
Yeah.
หวานหรือเปรี้ยว
Mä
ลิซ่ากินอ่ะหวานหรือเปรี้ยว
Yeah.
เปรี้ยวเหรอ อือฮึ มันเปรี้ยวใช่ไหม
Kiipestä.
เออหันหลังเปรี้ยว <laughs> แล้วเราบอกภาษาไทยบ่ค่อยได้เด้อค่ะพี่น้อง เราบอกว่ามันเปรี้ยว เราบอกบ่ได้ แต่ส่วนหลายเนี่ยค่ะ ถ้าสาวไก่บอกภาษาไทยแล้วเราสิตอบแล้วเข้าใจแน่บ่อันเข้าใจแน่อยู่เด้อค่ะ แล้วเราก็สิตอบแต่ว่าเราเวลาเราตอบกลับคืนนะคะเราสิตอบเป็นภาษาฟินแลนด์นะคะ ลิซ่าทำดีๆทำดีๆ เวลาเราตอบกลับคืนนะคะเราสิตอบเป็นภาษาฟินแลนด์ ค่ะ
ค่ะ
พูดใหม่สิพูดดีๆ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
<laughs> นะคะทุกมื้อวันศุกร์สิเป็นมื้อขนมของเราเด้อค่ะ ก็คือ จันทร์ถึงศุกร์นี่บ่ได้กินนะคะพี่น้องสำหรับสาวไก่กับแฟนสาวไก่เลี้ยงลูกนี่คือให้กินทุกมื้อวันศุกร์เด้อค่ะ ถ้ามื้อวันศุกร์นี่สิเป็นมื้อขนมของเราค่ะ แล้วก็ ทุกมื้อวันศุกร์อะค่ะ เราสิรอรอขนมเด้อค่ะ
Kaksi, kolme, neljä, viisi.
ส่วนหลาย เอ่อส่วนหลาย ก็บ่รู้คือกันนะคะส่วนหลายพวกคนฟินก็สิให้ขนมลูกมื้ออาทิตย์ละครั้งนะคะ ค่ะค่ะแม่เปิดให้ วันนี้
วันนี้
จะพา
ป้า
พี่น้อง
ปีมอน
มาเบิง
วันเวน
ดูกล้องด้วยสิ ลิซ่า
ลิซ่า
เต้น
เต้น
เอานับหนึ่งนับเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเต้นสิ แล้วก็จะได้ขนมอีกนี
ไม่ซ่าเต้นสิ
่ แดนซี่ก็จะได้ขนม
อะไรโอเคมา ไอโอเคมา
โอเค เราไม่อยากให้หัวควัน ขนมเอา อันนี้ เราอยากไอเอาไปยืนแล้วนับหนึ่งถึงสามก่อน เรา
ไม่มาต่อ้
โอ อยู่ เอาเอานับนับก่อนนับก่อน นับก่อนหนึ่ง นับก่อนหนึ่ง นับก่อนเร็ว นับตามแม่เราแม่พูดหนึ่ง สอง แล้วอะไรอีก ลิซ่า มานับหนึ่งก่อนเร็ว ยืนดีๆหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
มายืนอยู่ตรงนี้ดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นับใหม่ก่อนหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เอ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
กอไก่
กะโกเก้า
ขอไข่
กอไก่
เดี๋ยวอยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆขอควาด
กอกา
ขอคน
ก็ เตน
อืม อ่ะพูดพูดพูดครั้งสุดท้ายละ
โอเคก็
อืมคลิปนี้
ติปีม
เอาไว้
เอาไว้
แค่นี้
แค่นี้
ก่อนนะคะ
that
ฝากกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ให้ด้วย
ให้ด้วย
นะคะ
นะคะ
ลิซ่า
ลิซ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ คลิปนี้กับม่วนๆค่ะพี่น้องเล่นกับลูกค่ะ คือเอาขนมล่อเรานะคะขนมล่อเราให้เราบอกภาษาไทยค่ะ นะคะ ถ้าเราได้ขนมประมาณนี้เด็กน้อยก็สิดีใจนะคะเนาะ เพราะว่าปกติสาวไก่โซเราเราสิบ่เว้าตามเลยเด้อค่ะ ถ้าเราอยากได้ขนมเราก็สิเว้าตามเฮานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ลิซ่าสวัสดีก่อนค่ะ
โอเคค่ะ